2.8 ยีราฟแคระใครหารุ่นนี้ชมคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลวันนี้ผมเอารถ Toyota Hilux Revo Smart Cab Prerunner ตัวสูงแต่ทำเป็นยีราฟแคระมาให้กับลูกค้าได้รับชม คันนี้คือ Toyota Hilux Revo 2.8 Smart Cab Prerunner ปี 2015 คันนี้จัดแม็กแต่งทรงให้แบบสวยๆทำยีราฟแคระให้สำหรับลูกค้าที่ชอบแบบทรงแบบนี้อยู่นะครับคันนี้เป็นรถปี 2015 สวยกริบนะผมบอกไว้เลย เริ่มจากกระจังหน้านะครับของเขานะครับตัว G ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับทะเบียนบใบไม้ลอลิง 5816 กาฬสินธุ์เราจะโอนให้เป็นจังหวัดอุบลโดยที่ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายมาดูด้านข้างนะครับไฟหน้ากริปนะครับตีให้เลย 95% มีไฟตัดหมอกให้ครบเซตเป็นตัวท็อปของรุ่นมาพร้อมแม็กซิ่งแถมให้ไปเลยชุดนี้จัดทรงให้เรียบร้อยแถมให้ไปเลยนะครับเครื่อง 2.8 นะสวยกริปมีบันไดข้างนะครับถ้าเป็นตัวสูงมีบันไดข้างให้กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทมือจับนะครับจะเป็นครอบโครเมียมนะมาดูด้านท้ายนะครับของตัวรถว่าจะสวยขนาดไหนแม็กนะครับล้อหลังก็จัดน็อตสีให้เรียบร้อยนะ มาดูนะครับไฟด้านท้ายนะครับไฟด้านท้ายกริปเลยนะครับกริปเลยมาพร้อมกันชนท้ายใส่ให้เรียบร้อยมีกล้องมองหลังนะตัวนี้มีกล้องมองหลังมือจับเปิดฝาประตูก็จะเป็นโครเมียมอ้าวดูนะครับเบาหวิวเลยนะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์นะครับจัดมานะครับสวยๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานมากนะครับบอกได้เลยคันนี้น็อตนะครับเนี่ยอยู่ในจุดเดิมทุกอย่างเลยนะครับน็อตนะครับ ฝาท้ายเบาหวิวเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับตัวท็อปของเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวผมพาชมภายในรถคันนี้จะสวยขนาดไหนเนาะตัวท็อปคอนโซลหน้านะครับของเขาจะเป็นดำนะครับตัดกับสีเทาตัวนี้นะครับตัวท็อปจะเป็นแบบนี้หน้าจอทัชสกรีนนะหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะครับระบบปรับแอร์ออโต้นะเกียร์6 speed นะตัวนี้มีปุ่ม Power Mode Eco Mode ให้ครบเซตนะเป็นตัวท็อปกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอ้าวเดี๋ยวผมพาฟังเสียงรถคันนี้ว่าจัดทรงให้แล้วเสียงเนี่ยได้ไหมนะครับฟังเสียงกันดูนะเป็นเครื่อง 2.8 ลิตรนะ โอ้ นะครับจัดมาให้แบบครบเซตเลยถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะคันนี้จบนะครับบอกได้เลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มของเราแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ครบเซตเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องของเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับคันนี้จะสวยขนาดไหนนะ ปึ๊บนะครับโอ้สวยมากเครื่องสวยเลยนะครับบอกได้เลยเครื่องคันนี้สวยนะครับดูจากความเดิมของเขานะครับคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับมีรอยเหล็กฝาค้ำกระโปรงนะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะตัวนี้นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยบางเฉียบนะครับมอกยังอยู่ครบเซตนะครับดูน็อตนะครับเป๊ะเลยนะครับทุกจุดมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับด้านในนะครับภายในของตัวรถเนี่ยจะมีถุงลมนิรภัยนะครับระบบความป้องกันสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับนะครับข้างในครบเซตเลยนะครับบอกได้เลยเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 2.8 ลิตรนะครับเพจยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับมอกยังอยู่ครบเซตเครื่องยังกิ๊กเลยนะครับบอกได้เลยคันนี้ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะจบเลยนะครับยีราฟแคะ นะครับจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.8G Prerunner เกียร์ธรรมดาเสนอราคาเลยก็แล้วกันคันนี้ขายเพียง 479,000 บาทเท่านั้นเองให้แม็กซิ่งไปเลยนะครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 061-670-8759 นะครับเมมชื่อขึ้นไลน์สำหรับลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดอยากจะได้แบบนี้ทรงนี้นะครับคันนี้นะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับมีบริการนะครับรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วประเทศฟรีนะครับบริการในการออกไปทำสัญญานอกสถานที่นะครับลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้ลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยหรืออยากจะดูเป็นรุ่นอื่นก็โทรหาได้นะครับคอมเมนต์กันใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับคลิปหน้านะครับผมจะเอาคันไหนมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมนะครับกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ